สบายดีโมเพื่อนก็เมื่อนี้ก็ได้หับเครื่องเป็นเครื่องจีนเป็นโทรหัสเครื่องจีนยี่ห้อมันก็แมน LG เป็น LG เครื่องจีนไฟบุกเขา้าการจอมืดก็ใครฝากมาแล้วก็ทอดสาย ก็มีสายลำโพงแล้วก็สายคีกดด้านหน้าแล้วก็สายตาฮับริโมทสายดีโกซิ่งแล้วก็สายไฟเข้าเพื่อจะได้ไงายแผ่นขึ้นมาจะได้ซ่อมแปลงตอนที่ว่ากำลังทอดสายก็เน้มเห็นฟิวขาดฟิวขาดดำเปื้อเลย เห็นบ่าฟิวขาดดำเลยแต่สีวาดเบื้อง่ามันมันขาดย้อนอย่างกอมิเตอร์มาแล้วก็บิสไซพันวตน เพื่อที่จะวัดเบิงว่ามีไฟค้างบ่งป่ะี T C f เตอร์ไฟสามร้อยวัดเบิงบ่มีบ่มีก็แล้วไปแล้วก็บิดไม้ใส่คูณสิบวัดเบิงยูที T C ไฟสามร้อยไม่ว่าสีฟิซซิ่งสอดบ่ะถ้าขึ้นอีกครั้งหนึ่งก็แปลว่าสอดบ่ขึ้นแปลว่าบ่าสอด วัดเบิงซีไฟลอยก็ขึ้นข้างบุขึ้นข้างบวสัตวัดเบิงหัวเอาวัดระวังขาอามิเตอร์คอนเ็กเตอร์บวสัตวก็ตัวที่น่าสงสัยก็น่าจเจมนเดโอดเดโอดซีตัวที่มาเรียนกันเปลี่ยนวงจรบีเล็กไิฟายก็วัดเบิงเทเลโตว,วัดกลัไปกไปกับมา มันจะขึ้นข้างบ่งขึ้นข้างสามารถวัดในวงจรได้ตัวนี้น่าจะสอดเพราะว่ามันขึ้นตีจำเลยแปลงแปลงกล้องให้มันซูมออกไกลๆเห็นบอตีขึ้นจำเลยสลับข้างสลับข่างกระขึ้นสอดแล้ววับดบ่งอีกตัวหนึ่งขึ้นจำขึ้กันสลับข้าง ก็กระตีขึ้นจําคขึกันสอดตัวนี้ขึ้นน้อยหนึ่งขึ้นคางเดียวบสชอดสอดสองอันก็ซีตืมตะกวัวใสาก่ก่อนแล้วก็ซีทอดขามัน สิทธขามันยกขึ้นไว้ก่อนแล้วก็สิวัดเบิบ่งใหม่าตัวใดสอดแท้ก็ตื่นตะวกวั่าใส่แล้วก็ใส่มีคิดคัตเตอร์เงี้ยขามันขึ้นมาเพราะว่าเขา,าพับขาไว้มันจะถอดยากฉะนั้นแล้วต้องงัดขามันขึ้นมาตั้งซื้อก่อน จากนั้นก่เซวตะละบิดมาซอดใส่ทางเบื้องลุมเพื่อเพื่อจะได้งัดค่อยการเซวหัวคอนจอดจี้ใส่แล้วก็ใส่ตะละบิดงัดออกตอนนี้ซูมภาพสะกก่อนจะได้เห็นอย่างชัดเจน จี้ใส่แล้วก็ใส่ตะละบินงัดออกเลยงัดทางด้านทางด้านลุมงัดออกเพื่อจะยกขาข้างหนึ่งออกร้อยขาออกเบื้องเดียวก็เฮ็ดไปแท่ละขั้นตอน ตอนนี้ก็ออกไปละแล้วก็ค่อยๆปีนแผ่นมันขึ้นมาเป็นค่อยกๆใส่ตะไลบิดเงี่ย,ยกขามันขึ้นมาจังสิเลยอันที่จริงทอดแต่สองตัวก็ได้ ตัวที่ว่าวัดวันมันตายในวงจรแต่ว่าก็กะต้องการเจ้าวัดให้มันหู้ที่แท้จริงก็เลยว่าถอดบอร์สต,ตจากนั้นกามิเตอร์มาวัดเบืงใหม่กัวัดอมธรรมดานี่แหะ ว่าสลับขาสลับข้างมันจะขึ้นข้างบปขึ้นข้างบัดเดโอดมันจะเป็นเดโอดบิตเลกตไฟไฟสองอา,านิสอดอิลี ยังงานสุดท้ายตัวที่มันบทสอดมันจะขึ้นอยู่แต่กับขึ้นหักบวจำขึ้นข้างเดียวหม่เยเาว่ามันขึ้นมันก็ยังมีโอมอยู่มันจะบวกขึ้นจำสศูนก็จะใส่คอนจอดจี้แล้วก็เอามือดึงออกเลย เคื่อนวไม่ไง่ายคนอนอจจี้เราวมือดึงออกจี้แล้วก็ดึงออกเลยมันกะค่อนข้างจะห้อนเนี่ยจับยากพอมันห้อนอ่างมาละสองอัน อันนี้ก็แเมนตัวไม่ที่ว่าค่อยหามาก็ซอกมาสองอันก็สิมะวัดให้ทำผสมเบึง่งว่าตัวที่มันดีเป็นได้ดาดตัวไม่มันจะขึ้นคางบรขึ้นข้างกับเบื้องขึ้นคางหนึ่งบ่ขึ้นคางหนึ่งเห็นบป่าตัวที่สองขึ้นกับเบื้องกับเบื้องจะบ่ขึ้น ลงองเอามิเตอร์ที่เป็นตัวเลขเป็นมิเตอร์ดิจิตอลมาวัดเบิง่งแล้วก็ตั้งให้มันเป็นวัดเดีโอดกก็สิวัดตัวที่มันสอดเบิ่งก่อน มันจะขึ้นศูนย์เลยตัวทีมันสัตว์ขึ้นศูนย์วัดเบื้องไหนก็ขึ้นศูนย์เบิดอันนี้เป็นตัวทีมันสัตว์ลองวัดเบื้องอีกตัวหนึ่งตัวทีมันสัตว์คือกันก็นกขึ้นศูนย์เบิดคือกันกับข้างเบิ้งขึ้นศูนย์เบิดคือกัน ลองว่าตัวที่มันดีเบื้องหนึ่งจะบ่มีตัวเลขขึ้นกับข้างกับข้างมันจะขึ้นศูนย์จนห้ามไปตัวข้อมตัวของเดโอดศูนย์จนห้าวนตัวนี้ก็ขึ้น0-5โวลนขึ้นกัน เป็นไฟตัวคอมไดอโอนอันนี้มันตัวที่มันดีกับข้างเจ้าบุขึ้นั้งนั่นก็เอามาใส่เครื่องเอามารประกอบใส่ใส่บอลที่มันวาง บนที่วาจุดออกมื่กี้นี หลังจากที่ใส่ไดโอดไปห่มห้อยค่อยกะจะเปลี่ยนฟิวกระใส่ค้นโจดจี้แล้วก็งัดขึ้นขึ้กกันเห็ดแบบง่บายง่หลังจากตะกลัวมันละลายมันก็จะเงินขึ้นเองจากนั้นก็ใส่ค้นโจดจี้อีกทางด้านหนึ่ง ส่วนด้าน,นึ่งก็เอามือดึงออกดึงออกมาฟิวขาดก็สำหรับคนที่บนแมนซางเนาะก็เบึ่งไว้ว่าฟิวขาดบนได้ใหม่ยความว่าจะเปลี่ยนฟิวแล้วมันจะได้ฟิวขาดมันต้องมีสาเหตุ กรณีขาดจนดำนั้นนี่ยิ่งจะต้องมีอนเนวอะไรหนึ่งที่ว่าสอดที่พายมันขาดโาแมนว่าอยู่ดีๆแล้วมันจะขาด mm. ก็ค่อยกับพยายามเบิงมามันจักแอมัมันก็เขียนบบแจ้งันใด mm. คิดว่าหน้าจะมัน3 3มแอมหรือว่า3ามจแอมนี่แหละ3ามจแอม อันนี้เป็นตัวใหม่ตัวใหม่ที่ว่าค่อยเกี่ยมไว้ก็เม่นสามจุดสิบห้าเอ็มขึ้กันสำหรับใส่ทอ่อหัตโดยเฉพาะ ใส่เข้าไปแล้วก็ตัดขาออกขาส้นเกินมันแล้วก็ออมมิเตอร์มามาวัดเบิงวัดเดโอดทีว่าใส่เข้าไปก็อนนี้น,นี้วัดมันจะขึ้นขึ้นทั้งสองข้างตัวทีว่ามันสว์บันนี่ มาวันเบิงมันขึ้นข้างบัขึ้นข้างแล้วก็ถือว่ามันน่าจะใช้ได้แล้วแหละบสอดธล่ะ สิเสียบสายไฟเข้าไปสายไฟ AC ทางเขา้าแล้วค่อยก่อซิม,มวาวัดเบิงไฟฮีตเตอร์อยูทียูทีแผ่นสเก็ตกลอลอดว่ามีมาบอ่อถ้ามีมาก็แปลว่าไฟแบคเฮ็ดเวียก อยู่ที่ขาสามขาสก็มีมาได้หาโวลอันนี้มันไฟฮิตเตอร์จุดใส่หลอดวัดเบิงไฟร้อยไปสิบเบิงเป็นไฟมาเลียงขยาย RGB หรือว่าขยายวิดีโอแอ็ม ได้ลอยไปสิบคือกันไปเบิ่งด้านหน้ามันว่ามันหงในจอมันหงเป็นใดๆการหน้าจอหงนะหงแต่ว่าเป็นสีเลอะสีเขียวสีแดงเพราะว่าบริต่อดีโกซิงเข้าไปบริต่อดีโกซิงมันก็เลยเป็นสีเลอะแบบนี้ ข้อยกาขึ้นว่าก้อนที่จะประกอบเครื่องก็สีย่ำตะกวัวให้เพิ่นก่อนย่ำตะกวัวเพื่อเพื่อให้มันประกันว่ามันจะต้องทนทานเพราะว่าเครื่องใส่มาดนๆแล้วมันกระมิมีห้อยแตกเพราะเพี้ยนหอยแตกไรงย,กยงาอยู่ตามขายซีหรือว่าขาทรานซิสเตอร์อยู่นำพักไฟแล้วก็ จะขายซีต่างๆค้อนี้เมืเห็นมีหอยแตกเล่าหลายเลยคื้นมาสิย่ำตกะกัวซะก่อน ยำตัวกัวแล้วเราก่อใส่ชินเนื้อมาล่างให้มันสะอาดก่อนที่ค่อยจะประกอบเรื่องค่อยกะสิมาวัดไฟจุดต่างๆเบื้งก่อนว่ามันเป็นไฟเนวใดแน่ก็ใส่สายไฟทางนอกมาเสียบ แล้วก็เปิดสเิกสายมิเตอร์เซนสีดำก็ไปเสียบสากับกาจอจากนั้นก็มาวัดไฟ ก่สิวัดไฟล้อยบ่งก่อนไฟล้อยได้ล้อยสิบเอ็ดโวลต์แล้วก็ไฟมาเลี้ยงไอซีเวอร์ได้สิบเจ็ดโวลต์แล้วก็มาวัดไฟเซนเตอร์ของไอซีเวอร์ได้สิบสองโวลต์สิบสองจุด วันนี้มันไฟ1ิสองโวลต์แต่ว่าได้สิบเอดจนห้าจากนั้นมันกระแปลงมาเป็น8ปดโวลต์ไปเรียงฮอออสซิเลเตอร์ S S L e T e R, แล้วก็ห้าโวลต์ไปเรียงไอซีวัดไฟเรียงไอซีขยายเสียงยุย่ใส่ยหรอเบ่งนำนำลายมันก่อนโอสอด สายมันติดกันก็ได้16โวลต์อันนี้เมนไฟมาเลี้ยงออดิโอขายายเสียงจากนั้นก็ประกอบเครื่องเข้าไปไรเห็นว่าภาพบ่เต็มจอแล้วคอยกาสีมาปรับให้มันเต็มจอ โดยการปรับในรีโมทนี่แหละโดยการเข้าเซอร์วิสโหมดมันมีฮใหิจิมอยู่รีโมทต,ตัวนี้เป็นรีโมทรวมใส่ได้กับหลายเครื่องสําหรับเครื่องจีนกดเข้าไปแล้วก็มันจะสามารถเข้ามาเซอร์วิสโหมดได้จะนั่นก็นลดเวอร์ซายลงก่อน แล้วก็ปาเวอร์ลิน,นาาให้มันอยู่กลางเครื่องจอแต่ว่ามันอยู่กลางเครื่องแล้วก็เลื่อนขึ้นมาเลื่อนขึ้นมาเวอร์ไซด์<ๆ>จะนั้นกับเพิ่มตัวเลขขึ้นไป er <ๆ>เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆสอเสาสี่เอาเอาจ็เาห้กเอาจากเสาหักก็ได้ละ <im it. S 1> พอด,ดีเต็มจอ<ๆ> <im> จากนั้นก็ใส่ไขควงมาจิ้มจิ้มโฮมันเพื่อจะออกจากเซอรบิโหมดการโฮบนนี่แหละก็เท่านี้เนาะทานผู้ชมเนาะก็ถือว่าเฮมห้อยแล้วแค่นี้สมบูรณ์